ค่าเครื่องด้วยอ่ะพี่
ก็แล้วแต่
ลูกค้า
สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ
พี่พี่ก็รับทำอยู่ใช่ไหม ขอเบอร์โทร
หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ดสาม
หนึ่งหกเจ็ดสามพี่อะไรครับ
ครับ พี่กฤษ
พี่กิต
ครับ
เนาะก็ ที่นี่ที่ไหนพี่
ที่นี่ ที่นี่บ้านบางกะวาน
บ้านอ่ะ
เอาเอาเอาบ้านพุทธันดีกว่าเนาะมันหาง่าย
ที่
คุกคันด้วยครับ
เออบ้าน
คุกคันด้วย
บ้านพุทธันอำเภอพุทธันจังหวัดศรีสะเกษบนผู้ใหญ่
แถวนี้เขาพูดภาษาอะไรนะครับ
ภาษาสวย
สวย
สวยเขมร เขมรก็ได้ลาวก็ได้
สวยนี่แบบไหนครับสวย
สวย
เครื่องมังกรทอง
สวยเขมรเอาสักเอาสักคำได้ไหมครับ
คำคำค่ะ
พูดพูดไงเอาเอาอะไร
เอาสักคำก็ได้ครับคำว่า อะไรรักก็ได้สักคำนะ
รัก รักก็สไลด์
สไลด์เออ
เออ
<laughs> มาดูรถนะครับวันนี้
รถซิ่งนะครับ
พอรับมันไหมหนึ่ง
ก็ เดี๋ยวขอเบอร์ช่าง
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกรอบนะครับเมื่อกี้
อันนี้อะไรอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งจุดเก้าพี่รถ
ไม่ไม่ชัดนะครับ
ไป
แรง
ขอเบอร์อีกรอบนะครับ
ถ้าถ้าไม่เอาเครื่องก็อยู่ราคา
พี่ขับขับมาหน่อยได้ไหม
ศูนย์เก้าแปด
ประมาณแสนแสนสองแสนสาม
สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดสามครับ
ครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ
ภาพ
ขับมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมมันเลือก เดี๋ยวเดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับผม ตัวนี้มันไม่ไม่ใช่เครื่องรถไถนะครับผมเป็นเครื่อง
มันขับได้นะ เราจะมองเห็นเหรอ โอ้พี่จะมองเห็นเหรอ
โอ้
เดี๋ยวนะครับผมก็ เรามา เราโตมาที่เลยนะครับเราก็
ที่นี่ที่เดียวนะครับ เมืองขุขันธ์นะครับ อีแตนซิ่งนะครับ ก็มีซิ่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวซิ่งมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎหมายนะครับ
อู้ท่อหน้าเผาตัวนี้
นี่นะครับเบอร์โทร
ท่อหน้าเผา
พ่อยังไม่เสร็จ
ท่ออย่าง
เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ
ใช้งานก่อน
ก็ช่างระวังสายไหมด้วยนะครับ <laughs> ระวังสายไหมนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องอีซู
เป็นคันซี
เค บี หรือเปล่า
เค บี เหรอพี่
รถกระบะนะครับ ไหนคันไหนที่ใส่เกียร์ slow นะครับคันนี้บอกครับ ใส่เกียร์ slow ของอะไรนะครับ
เป็นใส่เกียร์ไม่ตี้ตัวหนึ่งข้างหลัง
อ๋อเกียร์เกียร์ชนเกียร์นะครับแบบนี้มันก็
ครับ
มีเกียร์ slow ด้วยเหรอพี่
สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังไม่ใช่
ใส่เกียร์ชาร์จอีกลูกหนึ่ง
เกียร์
เหรอครับ
เกียร์สองลูก
สองลูกเหรอ
อ๋อเกียร์สองลูกเลยเหรอ
เกียร์สองลูกนะครับ
อ๋อ
หนึ่งลูก ไหนลูกหนึ่งอ่ะ
มันลองกันได้
แล้วแล้วเกียร์ฝั่งข้างข้างหลังนี้ใครเข้ามาใส่ให้ครับ
มุดไปใช้
อ๋อโยง
มอเตอร์ไซค์
<laughs> โยงไปข้างหน้านะครับไม่ใช่ว่าต้องมุดนะครับ
เกียร์สองลูก อันนี้อะไร
โอ้สุดยอด
นี่
นี่
อันนี้เกียร์หนึ่งนะ
เอาเอาเวลาใส่ slow นี่เราใส่ไงพี่
อันนี้เขาใส่ไงพี่
เราก็ใส่สโลนี้ไว้เลยใส่เกียร์ข้างหลังไว้เลย
อ่ะอันนี้ฝากไว้เลย และและกี่ฝากครับ
ถ้าว่าถ้าว่า คนคนมันก็ใส่ไว้เกียร์หนึ่งเลยก็ได้ตอนนี้ก็หนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิม
เกียร์หนึ่ง แล้วแต่ไล่เอานะครับแล้วแล้วใส่เกียร์สองเกียร์อะไรได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้แต่ว่าต้องหยุดรถก่อนเพราะว่าข้างหลังมัน
อ๋อ
อ๋อ
เร็ว
มันอยู่
สองแล้วก็เริ่มหนึ่งใหม่
เร็วเร็ว
ครับ แต่ถ้าว่าออกจากสวนก็ใส่สามไปเลย
แต่ตอนนี้ใส่ใส่เกียร์ห้าไว้
เกียร์สี่
เกียร์สี่ไว้
ไอ้ตัวนี้ก็ใส่ไงพี่
ก็ดึงดึงดึงอย่างนี้เลย
เนี่ยเขาก็อธิบายอยู่ดิ
พี่ลองดึงดูเลย มันต้องดึงให้ได้แนวอย่างนี้เพราะว่ามัน
อืม
อ๋อ
แล้วแล้ว
อันนี้ก็ใส่เกียร์เลย
แล้วมันจะเร็วกว่ารถปกติไหมครับนี่ เพราะว่ามันมี
เร็วกว่า
นู่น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 ไหนคันนู้น
มีเกียร์ มีเกียร์เยอะนะครับ
เฮ้ยนี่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 
บอกก่อน
อ๋อ
นี่นี่
โอ้
โอ้เท่
มาอีกคันแล้วนะครับ
พี่เกียร์เกียร์นี่สองลูกนี่รุ่นเดียวกันไหมเกียร์ของอะไร
คันนั้นเป็น สูบเดียว
ไม่ไม่ตัวตัวหน้าของ เค บี
เดี๋ยวดู
ข้างหน้าเค
ไปหน้าดีแม็ก
บีข้างหลังไหม
การ
ข้างหลังไมตี้
ข้างหลังไม่ตี้ครับ
ประกอบนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ
ประกอบกันได้
ได้
เกียร์สองลูกนะครับ ก็ตัวหลังนี่ก็
มันจะอยู่แค่กับตัวหลังตัวเฟือง
ห้าเกียร์หรือสี่เกียร์เมื่อกี้ช่างว่ากี่เกียร์นะครับ
ตัวเฟืองอันนี้อันนี้เผาท้าย
ตัวหลังนี่
ห้าเกียร์
ของอะไร
ตัวนี้ห้าเกียร์แล้วก็ตัวหน้าก็ห้าเกียร์นะครับ
ซี เอฟ อาร์
ก็เป็น
ที เอฟ อาร์
สิบเกียร์
ลูกผสมด้วยนี่
ใช่ไหมครับ
ครับเยอะ
ผสมทุกรุ่นครับ
เพราะมันแยกชิ้นส่วนมาเนี่ย ตัวตัวโครงมันก็มาแต่โครง
ก็ขับในไร่ในสวนนะครับไม่ได้เข้าในเมืองนะครับ
พวกข้างหน้าก็มา เครื่องก็มาต่างหาก
อ๋อ
มันไม่ได้มาเป็นคัน
ไม่ได้มา
ตกลงว่าเป็นกี่เกียร์นะครับนี่ตัวหลัง
ก็ประกอบเอาเอง
เดินหน้าสิบ ถอยหลังถอยหลังห้า
ถอยหลังฮะ
เออ
ถอย
จิมกสอง
เออ
ห้าถอยหลังห้า
ห้าชนห้าเป็นสิบเกียร์
สิบ
สิบเกียร์เดินหน้า
ห้าเกียร์ถอยหลัง
ไม่ใช่สองเกียร์ถอยหลัง
เออ
สิบเกียร์เดินหน้า
ถอยก็
เอ้ย
ดักอันนี้ถอยข้างนู้นก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ มันต้องคูณนะครับ
สิบ
ก็อันนี้หนึ่งและอันนั้นก็หนึ่งถึงห้าก็เป็น โอ้หลายนับไม่เยอะนะเออนับไม่เยอะ
เออ
<laughs> นับไม่เยอะ <laughs> นับไม่หมดนะครับ เยอะเยอะครับ ก็ไปไปนับเอานะครับ ก็เกียร์สองลูกนะครับ หน้าห้าหลังห้านะครับ ขับเคลื่อน
สองล้อ
สองล้อนะครับล้อหน้าไม่ได้ขับเคลื่อน
ล้อหน้า
เบรกไว้
เบรกไว้
<laughs>
เติมแรงมา
เอาสาระอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอ้
ข้างล่างตัวไหน
งานก็เนียนๆนะครับ
คัสซีรุ่นอะไรพี่
เอ็ม ซี ที อาร์ ตัวตัวโฟวินนะ
ทีอาร์ป่ะ
ตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับ คันนี้ขายไหมครับนี่
ขายครับ
เท่าไหร่ครับคันนี้
ตัวนี้แสนเจ็ด
แสนเจ็ดพร้อมขับเลย
ครับพร้อมขับ
ขับส่งถึงบ้านเลยครับ
ได้
ส่งส่ง ประเทศเพื่อนบ้านไหมครับนี่
พูดไปถึงบ่
<laughs> ขึ้นรถสไลด์ก็ไปถึงนะครับ
อันนี้ขาย
คันนี้คันหนึ่ง
แสนเจ็ด
ไหนไหนอู่แกจะทำเขตเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
ประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ
โอ
แท็ก้เกอร์
เดี๋ยว
ถ้าปกติเขาทำไว้ทำหน้าเรียบๆนะครับมันมันไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือแบบ
ก็ตามตามใจลูกค้านะครับจะสั่ง
ทำให้เหมือนนะครับ แล้วก็สวยนะครับ
แบบไหนก็ได้นะครับ
หน้าดีแม็กหนึ่งจุดเก้านะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับ จะถูกหรือแพงก็แล้วแต่ เราเลือกนะครับ
ดีนะเดี๋ยวให้เบอร์โทร